ไปวิ่งออกกำลังกายแล้วครับ น้องม่อนออกกำลังกายแล้วครับ กลับมากับข้าวหายหมดครับ รถจอดอยู่นู่น วันนี้น้องม่อนออกกำลังกายครับ วันนี้ บรรยากาศ ดีไหมครับ โอ้เห็นดวงอาทิตย์ด้วยนะครับ ต้นประขมครับต้นประขม ดูครับป่าหญ้าข้างบ้านครับ นี่ย้อนแสงครับย้อนแสงโอ้ย้อนแสงครับ ทองอุไร มาแล้วครับน้องม่อนมาแล้วครับ น้องม่อนมาแล้วครับ อ้าวไม่ต้องวิ่งลูกเดี๋ยวเหนื่อยมาก ไม่ต้องวิ่ง ครับ ไม่ลูก ไปไป ไป
ได้สมัยเป็นเด็กกิน
เงาะป่าครับเงาะป่า
เต็มเลย
ดูนะครับต้นเงาะป่านะครับ
กินได้ ยังไม่แก่ เอากินไหมล่ะเป็นไหมล่ะนี่ไง
กินไม่ได้มันยังไม่มีลูก
ยังไม่แก่เลยโน่นดูนะ
มันไม่มีลูกมัน
มันกรอบแล้วไปเดินกลับไปไปเอาหญ้าหลังบ้านเราดิ
เปรี้ยว กรอ
ไป อันนี้สวนหลังบ้านสวนหย่อมหลังไอ้ ที่วิ่งเล่นหลังบ้านออกกำลังกาย
ที่ออกกำลังกาย PK ครับ PK Garden
มานี่ไปตรงนั้นปลาไฟเก็บเอานะ
มะม่วงครับมะม่วงบ้านเขานะไม่ใช่บ้านเรา ดูนะครับ วิ่งมาไหมลูกวิ่งไปดิเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถเหยียบไปนู้นหายายนู้นไป เออ ไม่ต้องวิ่งมากเดินเอาเดินเอา เดินเอาลูก นี่เขาเรียกธูปฤาษีนะครับ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาสกปรก สกปรกไปหายาย เดินให้ดีเดินให้ดีอย่าออกเส้นเขียว อย่าออกเส้นสีฟ้านะ เดี๋ยวรถเหยียบ ไม่เอา ไปไปไป เร็วๆเดี๋ยวรถเหยียบ บรรยากาศข้างบ้านเราครับลมก็เย็นอยู่ แต่เสียอย่างเดียว เอาของมาทิ้งเหม็นเน่า ต้นรัก ไมยราบ ตอนแรกก็โล่งดีแล้วครับถางใหม่ๆ ใครจะเอามาเอานะครับนี่ <laughs> ที่นอนก็มีทิ้งครับ ยายหลาน ไปถอนต้นไม้ข้างบ้านแล้วครับ แย่งกันถอนต้นไม้แล้วครับยายหลาน ฝากติดตามโชเมลแฟมิลี่ด้วยนะครับ ดูนะครับ
มานี่เดี๋ยวรถเหยียบมานี่
ระเบียงข้างบ้านครับระเบียงข้างบน ชั้นสอง เออ
ไปขึ้นรถ จบยัง สวัสดีครับยังสวัสดีครับ แค่นี้
ครับแค่นี้ก่อน
ลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
เออสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนลูก
หันหน้ามานี่สวัสดีก่อน
หนู สวัสดีก่อน
หันหน้ามีสวัสดีครับ
อันนี้น้องม่อนครับสวัสดีครับ ฝากติดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เออไป
บ๊ายบาย
ขึ้นรถ เนี่ยขึ้น